อันนี้เป็นแหลมแท่น ล็อกสิบสองนะครับผม มันก็ใกล้ๆหาดบางแสนนี่ฮะ แหลมแท่นล็อกหนึ่งก็คือติดกับปลายหาดบางแสนแหลมแท่นล็อกสิบสองก็เดินมาอีกหน่อยเดียว นี่ก็เป็นที่พักบ้านพักที่อยู่ตรงข้ามในซอยนี้ก็มีที่พักอยู่เยอะเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดู ว่ามีที่พักอยู่เยอะเหมือนกันนะ นี่ทั้งแถบเลย แล้วไอ้ตรง ท้ายสุดเนี่ยอันนี้เป็นเจอร์นี่เฮาส์นะ นี่ก็จะเป็นบ้านพักเป็นหลังว่างด้วย บ้านพักเป็นหลัง อันนี้ บ้านของพี่พงษ์ที่อยู่ข้างหน้า แกเช่าไม่ถูกเออแกเช่าไม่แพงนะ อันนี้ตาเอกวีออสเคยมาพัก บ้านชิดชนเดี๋ยวจะพาลุนเดินออกไปสวัสดีนะครับคุณอาริยา สวัสดีนะครับคุณรัชนก อากาศมันร้อนเจ้าแมว เหมียวหางมันเป็นไรอ่ะ เหมือนหางมันเป็นแผล สวัสดีแอบไปแวะดูบ้านพี่พงษ์ ดูแล้วเรียบร้อยแล้ว เออเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า พี่นุ้ยพี่นุ้ย ตรงนี้เขาหลังเท่าไหร่นะ มันเป็นบ้านแฝดใช่ไหมแต่ก็คือเขาแยกออกได้ใช่ไหมอ๋อตรงนี้ตรงนี้มีราคาอยู่นี่ เห็นไหม เออเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่านิดนึง อันนี้ที่ตา อะไรนะตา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 ศักมาเช่าถ่ายละคร
ใช่
นี่เห็นไหม
ขึ้นไปดูได้
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูเลย นี่จะมี เป็น เตียงเสริมนอนได้ทำซื้ออาหารอะไรมาทำได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ซื้ออาหารอะไรมาทำได้มีเป็นครัวมีห้องน้ำขึ้นไปข้างบน ดูซิมีสองชั้น อันนี้วันเท่าไหร่นะ
วันธรรมดาพันสองค่ะ
วันธรรมดาพันสองวัน
เสาร์พันห้าค่ะ
เสาร์พันห้าอาทิตย์สองพัน โอเค
วันหยุดสองพัน
วันหยุดสองพันเฮ้ยวันหยุดสองพันดูดิ เราว่ามันก็เออถ้ามันได้หลายคนเลยนะเนี่ย ทักทายนะครับคุณศิวาสวัสดีนะครับพี่สมยศดูสิหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกอ่ะหกคนได้อ่ะ หกคนสองพันอ่ะ อยู่ตรงเนี่ย ก็คือเขาไม่ได้ตกแต่ง ชิคคูนะก็ธรรมดา แต่มีห้องเยอะ ยิ่งห้องตรงหลังคานี่ทำเท่ดีนะ มีห้องเยอะราคาไม่แพง หาอะไรมากินกันเองได้ที่สำคัญมันใกล้หาดด้วยเห็นไหม เดินทะลุมานี่นี่ มันเป็นแบบบ้านแฝดตรงนี้ก็มีเห็นไหม แล้วตรงนี้ก็มี นี่ดูหลังใหญ่เดี๋ยวดูหลังใหญ่ด้วย เดี๋ยวพาไปดูหลังใหญ่ นี่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินออกไปตรงหน้าหาดนะ อืม อันนี้ตาเอกวีออสคือมาพักตรงนี้ ตาเอกวีออสมากับแก๊งประมาณ เป็นร้อยคนมั้ง <laughs> สิบกว่าคนมั้งตาเอกวีออส อันนี้ถ้าเป็น อันนี้วันธรรมดาเท่าไหร่นะ
สองพันห้าค่ะ
สองพันห้า วันหยุด
สามเอ่อวันเสาร์สามพันห้า
วันเสาร์สามพันห้า วันอาทิตย์
วันไม่ใช่วันอาทิตย์ของวันหยุดเทศกาล
วันหยุดเทศกาลจะเป็น
สี่
สี่พัน
พันห้า
สี่พันห้า พวกถ้าเป็นเทศกาลที่มันมีคนเยอะๆยาวๆ
อยู่ได้สิบกว่าคน
อยู่ได้เป็นสิบกว่าคนอ่ะดูดิ มีโต๊ะมีอะไร ระดับเจ้าสัวรับรีวิวบ้าน ดูดิแต่คือเขาไม่ได้มันตกแต่งว่าชุกชิกมีมุมถ่ายรูปนั่นนี่นู่นนะเอาเน้นเอาพักอาศัยใช้งานจริง เพราะว่ามันพักได้เยอะอย่างเมื่อกี้ที่เราพาไปดู เดี๋ยวจะดูข้างบน นี่ เห็นไหมมีที่พักขึ้นมา ปั๊บอีกสอง พักได้เป็นสิบคนอะห้องน้ำข้างบนก็มี นี่ อันนี้ก็ห้องนอนสอง สี่ห้าโอ้เยอะ อันนี้ออกไปเป็นระเบียงอ่ะ นี่ตรงนี้ผมว่าตรงนี้เท่ นี่ จริงๆกระโดดข้ามไปตรงนี้มันก็เป็น แหลมแท่นล็อกเก้าแล้วไงเห็นไหมข้างบนอ่ะ โอ้โหเบียดประมาณนี้ อันนี้หลังนี้ที่ตาเอกวีออนมาพัก นี่ติดติดกับอีเดนโฮเทล <laughs> แต่อีเดนมันชิคมันเท่มันสายรูปได้แล้วแต่มันน่าจะแพงกว่านี้เยอะ อันนี้เน้นฟังก์ชันนะถ้าเน้นฟังก์ชันเน้นใช้สอย ไม่เน้นสวยงาม <laughs> เพราะว่าเขาแกไม่ได้ตกแต่งเพิ่มนะเพราะแกก็เช่าบ้านคนอื่นมาทำต่อ เช่าบ้านคนอื่นแล้วมาปล่อยเช่าปล่อยอะไรต่อก็เลยไม่ได้รีโนเวทไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม ก็พี่พงษ์ที่อยู่หน้าปากซอยตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะ พาไปดูที่ไหนครับคุณวุฒิรีสอร์ท ตรงนี้ตรงแหลมแท่นนะเห็นไหมใกล้ๆบางแสนรอยัล บางแสนรอยัลบีชเดี๋ยวผมจะเดินไปหน้าหาดให้ดูดูซิว่าตรงนี้ใกล้แค่ไหนตรงนี้อ่ะ มันถูกดีอ่ะ แต่มันไม่ได้แบบหรูหรานี่นะแต่ผมว่า สะอาดพอพักได้หลายคนเนี่ย ใครสาย แฮงเอาท์ สบายเลย วันถ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์ที่มีหยุดยาวๆอะไรเนี่ยมันจะประมาณมันจะ สี่พันห้าร้อย แต่ถ้าเป็นวัน เสาร์อาทิตย์จะเป็น สามพัน สามพันห้าร้อย หรือ แต่ถ้าเป็นวันปกตินี้ สามพัน อะไรสักอย่างเดี๋ยวนะผมไปอ่านข้างหน้าให้มันก็ประมาณนี้แหละ ซึ่งมันไม่แพงนะ นี่เขาจะมีราคาเนี่ย วันธรรมดาเนี่ย สองพันห้าร้อย วันเสาร์เนี่ย สามพันห้าร้อย วันหยุดที่หยุดยาวนักขัตฤกษ์นี่ สี่พันห้าร้อย นะ ผมล็อกเลยนะ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูตรงหน้าหาดนะว่าเดินไปมันจะไกลแค่ไหน ไม่ได้ไกลเลยติด ติดกับหน้าหาดนะที่นี่ที่พักก็เต็มไปหมด อีเดนโฮเทลก็มีอยากถ่ายรูปก็ต้องอย่างนั้น อันนี้แบบเน้นพักนะมีหลังนั้นหนึ่งสองถ้าพักน้อยคนหน่อยก็หลังนี้เนี่ยผมว่าหลังสองหลังนี้เป็นหลังแฝดใช่ไหมเปิดได้คู่กันเดี๋ยวเราจะพามาดูถ้าเป็นวันธรรมดานี่พันสองวันเสาร์นี่พันห้าวันหยุดนี่สองพันโอ้นี่เอง เดี๋ยวเราจะ จัดแบบไม่ไม่ไม่ผมดูราคาเฉย ดูราคาเฉย ติดต่อพี่นุ้ยได้บางทีพี่นุ้ยก็จะนั่งอยู่ตรงตรงซุ้มตรงข้างหน้านี้ อ๋อวันนี้แกมานั่งซุ้มข้างหน้าเหรอ เนี่ยซุ้มข้างหน้าตรงเนี้ย ไม่เห็นไหมเมื่อกี้ราคาแบบ ไม่แพงเลยเห็นไหมโผล่มาตรงนี้ ปั๊บเห็นไหมมันก็หาด แหลมแท่นล็อกสิบถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เดินไปฝั่งโน้นก็จะเป็น ถนนคนเดินบางแสนเดินไปฝั่งนี้ก็จะเป็นหาดบางแสนนะ นี่ถ้าถ้า walk in เข้ามานี่ก็มา ติดต่อตรงนี้จะมีพี่นุ้ยบ้างพี่พงษ์บ้างพี่อัดบ้างประมาณสามคนมานั่งอยู่ตรงนี้นะ นี่ติดต่อตรงนี้ได้เห็นไหมอันนี้จะเป็นคอนโดที่พักรายเดือนให้เขาไม่ให้ information information อะไร personal information เราก็จะให้แต่ personal information เพียบไปหมดเลยทั้งโลคงราคา เห็นไหมมันก็เลย เตะตัดขาเราไว้ช่างหัวมัน <laughs> โอเคเรามาที่แหลมแท่นแล้วเห็นไหมใกล้ๆเอง ข้อนั้นข้อ อะไรบ้านพักเมื่อกี้ มันดีตรงที่ผมว่ามันถูกราคาถูกแต่เขาไม่ได้ตกแต่งเท่ๆไว้ถ่ายรูปโชว์นะ ถ้าสาวโสดสักสี่คนมีห้องพัก มีห้องมีพักฟรีห้องไหมครับอืม ผมว่าจะแนะนำให้ที่หมู่บ้านหรูนะหมู่บ้านหรูที่อยู่แถวๆนู้นเห็นไหม <laughs> ผมว่าเขาก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านนะ หรือไม่ได้ค่อยได้เข้าบ้านก็ไม่รู้นะ เฮ้ยผมว่าน้ำเริ่มใสขึ้นแล้วเดี๋ยวจะพาลูกไปดูใกล้ๆอืม แต่เราไม่ลงเล่นหรอก เราลงได้แค่นี้แหละ หลายคนถามว่าผมไม่ลงเล่นน้ำหรอนี่แหละคือการลงเล่นน้ำของผมนะแต่จะไม่ให้ไปแหวกว่ายเหมือน น้องๆเด็กๆนี่ ไม่น่าไหวนะฮะ ทะเลจ๋าคนเล็กอย่างผมจะสู้ต่อไปไม่ถอดใจไม่ ยอมแพ้เรื่องของมึงดี